สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรอีกแล้วนะคะ ในวันหยุดฝนพรำพรำลกไปหน่อยนะคะ แต่ว่ามาสนใจตรงนี้ดีกว่านะคะ อันนี้เป็นกระถางกระวานนะคะ กระวานนะคะ เป็น พืชคล้ายๆข่านะ แต่มีกลิ่นแรงเผ็ดร้อนแรงมากกว่าข่านะคะ หอมด้วยนะคะ ซึ่งครูพิมพ์ปลูกในกระถางนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้แยกหน่อเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตัวที่แยกออกมาจากกระถางนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเอาไปปลูกนะคะ กระวานใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อเหมือนข่าทั่วๆไปนะ แต่ต่างออกไปตรงที่ว่าเวลาปลูกนะคะ ให้ปลูกทั้งต้นแบบนี้ ปลูกทั้งใบแบบนี้นะคะ ถ้าตัด แล้วก็เอาไปปลูกถึงแม้จะมีหน่อแบบนี้เขาก็จะเน่าค่ะนะคะ เพราะว่าครูพิมพ์ทดลองมาแล้วนะคะ เหตุที่ นำมาปลูกในกระถางเพื่อที่ต้องการให้ต้นเขาเป็นต้นเล็ก ๆ แบบนี้ แล้วค่อยเอาไปลงดินนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นต้นใหญ่แล้วไปลงดิน เวลาปลูกต้นเขาจะไม่ค่อยยึดกับดิน เพราะว่าต้นเขาจะหนักแล้วก็สูงมากนะคะ นี่ครูพิมพ์ก็เลยใช้วิธีการปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแยกหน่อมาแล้วก็ใช้ตัวที่ปลูกเนี่ยแหละค่ะเอามาปลูกแทน นี่ค่ะ แยกหน่อมาปลูก ปลูกก็ต้องปลูกทั้งต้นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็ชำหรือเวลาชำในถุงเพาะชำก็แบบนี้เลยค่ะ ทั้งต้นนะคะ ปลูกในกระถางต้นเขาจะเล็กนะคะ อยากได้ต้นใหญ่ๆหัวอวบๆก็ต้องลงดินนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์รอฝนมันหยุดครูพิมพ์ก็จะไปลงสวนแล้วนะคะ ก็จะอยู่ปลูกใต้ต้นทุเรียนต้นเงาะต้นมังคุดเนี่ยแหละค่ะนะกระวานเป็นไม้อยู่ใต้ร่มได้นะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์มีความรู้ดีๆนะคะครูพิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ